หวานอยู่แล้ว ถ้ามีอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ต้องรีบประสาน 1669 ทันทีนะครับนะคำถามแล้วมีอาการอะไรบ้างล่ะครับหมอนะครับนะ ถ้าทางซ้ายมือพอเห็นไหมครับพอเห็นไหมนะ เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ขอบคุณ เจ้าหน้าที่
ไปจังหวะ เร็วกว่านี้นิดนึงพอเร็วกว่านี้นิดนึง4 5นี่สุดยอดสุดยอด
การปั๊มนะคะคนไข้ดีมีประสบการณ์นะคะดีเขาจะเจ็บหน้าอกเลยเนาะค่ะแม่เรียกการสาธิตนะคะถ้า
3 4 5 6นี่สุดยอดนะสุดยอด4 5ถูกแล้ว7 8 9 10 30พ่อ30 53แล้ว45
ถ้ารักษาจริงๆนะครับไม่ยากผมเคยรักษาเส้นเลือดแตกในสมองครับ
ค่ะ
เขาว่าคือจริงๆแล้วญาติพี่น้องจะเอากลับบ้านแต่หมอบอกไม่ยอมเพราะว่าหมอเซ็นให้เขาแล้วของยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ครับถามได้เลย
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือเขาพามาตายบ้าน อิสลามครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ให้มายัด ให้สวยๆมาอย่างไรก็กลับไปอย่างนั้นให้สวยๆหน่อยอย่าไม่ต้องผ่าตัดกัน
ค่ะ ค่ะ
พอเอาถึงบ้านพอดีญาติเขาตามผมไปดู พอญาติตามผมไปดูผู้ป่วย ซึ่งนอน
ค่ะ
หนักหลับสนิท ทีนี้ผมก็ ขออนุญาต พี่น้องเขาบอกขอต้องดูลูกอัณฑะ
ค่ะ
พอดูลูกอัณฑะอ๋อคนนี้รอดครับ
ค่ะ
ผมบอกว่ารอด เขาบอกรอดอย่างไรคนไข้นิ่งไปแล้วอ่ะผมบอกว่ารอด
ค่ะ
การรอดตรงนี้ผมจะบอกวิทยาทานยาได้ไหม
ได้เลยค่ะคุณหมอ
ได้เลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ
ครับครับ
ขออนุญาตนะคะ วันนี้ป้อมขอถ้าท่านใดนะคะ มีผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ท่านต้องดูแลอยู่ในการดูแลของท่านนะคะ วันนี้ท่านคุณหมออุเซนจะแชร์เป็นวิทยาทานการใช้สมุนไพรใด ๆ ที่แก้การเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
แตก
นะคะ
ถ้าตีกับแตกครับผมจะบอกตีบก่อนนะ
เชิญค่ะ ค่ะตีบกับแตกค่ะ
คนเส้นเลือดที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เส้นกระตุก
ค่ะ
ปากกระตุก
ค่ะ
อันนี้คือไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
มันจะส่งผลให้จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ตรงนี้ต้องระวังหน่อยวิธีแก้ไม่ยากครับ
ค่ะ
นะก่อนที่จะมาถึงกดจุดผมบอกยาก่อนเพื่อพี่น้องทางบ้านจะได้เอาไปใช้ ยามคับขันจำเป็นจริง
ถ้าสมมุติว่าแตกไปแล้ว
ๆยังไม่แตก
อ๋อโอเค
ตอนนี้อัมพฤกษ์ยังไม่แตกแตกอุดตันอยู่ยังอุดตันอยู่
ตอนนี้อัมพฤกษ์ค่ะ อุดตันอยู่ค่ะ
ให้เอาไข่จดไว้เอากระดาษมาครับเอากระดาษมา
ค่ะ
เอาไข่ขาวครับไข่ขาว2
เอากระดาษปากกาจดเลยค่ะ
ฟอง
ค่ะ
นะไข่ขาว2 ฟอง แล้วก็เอาพริกไทย1 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
พริกไทย1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็หัวหอมแดงครับที่ใส่แกงนั่นแหละ
ค่ะ
เอามาสัก3-4 หัว จำไว้นะครับแล้วมาตำไอ้พริกกับหัวหอมตำรวมกัน
พริกไทยกับหอมแดง
ตำรวมกัน
ค่ะ
แล้วไข่เนี่ยเราเอาไข่แดงออกนะไข่แดงไม่เอานะมันเป็นคอเลสเตอรอล
ค่ะ ค่ะ
เอาออกเสียให้เหลือเพียงไข่ขาวพอ
ค่ะ
2 ฟอง
ค่ะ
แล้วนำตัวยาไอ้ไข่ขาวนั้นมารวมกับ
มาคลุกกับที่เราตำไว้
พริกไทย ตำไว้แล้วนำไปทอด
ค่ะ นำไปทอด
นำไปนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ทอดแต่ไม่เอาไข่แดงนะห้ามเอาไข่แดง
ค่ะ
เสร็จแล้วนำไปกินกับข้าวต้มร้อนๆตอนเช้า
ทุกวัน
ประมาณ 3-4 วันแล้วเหือเนี่ยจะพุ่งพล่านเลย
ค่ะ
มันจะทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ทะลวง
ทะลวงเลยหายเป็นปกติ
โอ้สาธ
ครับอันนี้วิธีการแก้นะคนเส้นเลือด
ุ นะคะ ที่ตีบอยู่นะคะ
ที่ตีบอยู่ครับ
ทุกท่านนะคะ